นี่คือกองไฟที่แม่ชี นั่งสมาธิเมื่อคืนนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆ บางท่านอาจจะสงสัยว่า แม่ชีนั่งสมาธิอยู่ตรงไหนของวัดนะคะ ก็คืออยู่ข้างๆห้องแม่นี่เองนะคะ อยู่ข้างห้องฟอกไตแม่ ซึ่งแม่ก็นอนอยู่ใน กุฏิสีฟ้าๆตรงนั้นนะคะ แม่ชีก็ นั่งสมาธิอยู่ตรงนี้ ถ้าเวลาแม่เรียกนะคะ แม่ชีก็ได้ยินทันทีนะคะ จริงๆแล้วแม่ชีไม่ได้อยู่ไกลจากแม่เลยนะคะ แม่ชีก็นั่งสมาธิอยู่ ใกล้ๆแม่นะคะ ตอนกลางคืนมันก็จะเงียบสงบหน่อย ตอนกลางวันก็ นั่งพิงแดดได้นะคะ ตอนเช้าแดดอุ่นๆ นี่คือบรรยากาศรอบๆ ตรงที่แม่ชีนั่งสมาธินะคะ ตรงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ไกลๆตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็น ถุงน้ำยาฟอกไตแม่นะคะ เยอะมาก นี่แค่ยังไม่ถึงสองเดือนนะคะ ใช้ใช้เยอะขนาดนี้ นี่แค่ประมาณเดือนกว่านะคะ ก็คือบริษัทเขาก็จะมารับกลับคืนนะคะ ก็ เขาก็ซื้อคืนนะคะ เหมือนเหมือนเราขายของเก่าเนี่ยค่ะ เป็นถุงน้ำยาฟอกไตของแม่ นี่ใช้มาประมาณเดือน เดือนหน่อยๆนะคะ ตั้งแต่ เดือนพฤศจิกา ธันวานี่ยังไม่หมดเลย หลังหลังปีใหม่นะคะ เขาถึงจะมา รับซื้ออีกที ก็แขวนไว้ให้มันแห้งนะคะ มันเป็น พี วี ซี อย่างดีเลยนะคะ เอาไปทำประโยชน์ได้หลายอย่าง เป็น พลาสติกซิลิโคนอะไรสักอย่างนี่แหละแม่ชีไม่แน่ใจ ดูว่าแค่หนึ่งเดือน เดือนหรือเดือนกว่าๆแม่ชีใช้ แม่ชีใหญ่ใช้น้ำยาฟอกไตไปเยอะขนาดไหน ให้คิดดูว่าวันละสี่ถุงนะคะ สิบวันก็สี่สิบถุงแล้วนะคะ สามสิบวันก็ร้อยยี่สิบใช้เดือนละร้อยยี่สิบถุงนะคะ สองเดือนก็สองร้อยสี่สิบถุง นี่ยังไม่ถึงสองเดือนนะคะ แค่เดือนกว่าเท่านั้นเอง ให้ดูว่าเยอะขนาดไหนนะคะ นี่แต่ละวันที่ใช้แม่ชีก็มาเรียงไว้เรียงไว้วันละสี่ถุงสี่ถุง แล้วเขาก็จะมาเก็บของเขาเองนะคะ ตอนนี้แม่ชีก็เพิ่งไปรับอาหารมานะคะ เดี๋ยวแม่ชีก็จะไป เอาแม่ไปลุกเข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็จะได้ออกมารับประทานอาหารนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ คงพอแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ